โอ้ย
โอ้เราถ่ายไปตั้งนานเราลืม เราลืมกด เฮียปลาตัวเล็กๆนิดเดียวครับเฮ้ยน้องกายยกให้ดูตัวเล็กไหม ผลงานได้มานิดหน่อยวันนี้ ไม่ค่อยหมาน
ปลาไม่กินเหยื่อ
เออปลาไม่ค่อยกินเหยื่อแต่ตอนนี้ปลาผมนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวนี้ติดตามหานี่
เนี่ยอ่านไปเล่มจบ
ไอ้นี่เหยื่อลุงดอนเนี่ยเพียบเนี่ย
ตกนาเหยื่อเขาอีก
ใช่ไหม เอ้ยลุงโตไม่ใช่ลุงดอนพูดผิด
คนก็จะไปหากันเหยื่อลุงตัวเป็นไงวะเหยื่อลุงโตเป็นไงวะ
เออเหยื่อลุงโต ผลงานเหยื่อลุงโตเนี่ย
เคยเห็นแต่ลุงดอนลุงอะไรแต่ไม่เคยเห็นลุงโตเป็นไงวะ
รู้อะไรกันไม่รู้เยอะแยะเนี่ย
ทำไมตุมตามทำเหมือนยากกันอะ
โอ้มันปลายไม่คม
ปลาตัวเล็กเว้ย
ถ้ามีดได้เข้าได้ละ
อุ้ยนี่เสียดายตรงเนี้ยถ้าไปต้มขมเนาะ
ลองดูสิ
น่าจะอร่อยว่ะ
ฮะลองดูบ้างสิ
เอา
ดูดูดู แล้วถ้าปลากดบนแพใครจะวิ่งขึ้นไปวัดเนี่ย ตอนนี้กำลัง ทำการ
เตรียมของเราแยกไว้
เอาชีวิตรอดในป่านะครับ
เราเก็บลงจะได้ไม่ลืม
ดูข้างหลังเขาทำ
เขาจะมารับเราตอนไหนวะเนี่ย
มันเข้าตอนไหนล่ะ
พี่บอกห้าโมงเขาก็มาห้าโมงแล้วแหละ
อู้เสียดายขี้มันเลยขี้มันอร่อย
โอ้ยใส่ถุงใส่ถุงเอาใส่ถุงเอา
นี่นี่อู้ชอบกินนี่
เนื้อพี่ก็กินให้หมดแล้วเถอะ
นี่หมอเนี่ย โอ้ไม่ธรรมดานี่หว่าเอ้า ฝีมือแท้ ฮะ
คนทำเป็นคนทำไม่เป็นนะ
อืม
ปีหน้ากรมประมงคงจะห้ามพวกทีมบ้าบอเขาเตงอ่ะ
นี่ห้ามคนนี้คนเดียวเนี่ย
พี่
ทีมบ้าบออะไรก็ไม่รู้
เลยถ่ายทอดสดเห็นผมเลยสวย
สวย
นี่ดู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  ปีหน้ากรมประมงจับแน่พวกนี้มา
เดี๋ยวคนมาจับก็
สามคนนี้ห้ามลงแพ
อืม
ถูกแบน
น่าจะโดนแบนอ่ะ
นี่แหละที่เขาเรียกว่าเอิดเติด
เออ อุ้ยหมอบัตเตอร์ <laughs> ดีแล้วกายไม่ไม่ย่างเว้ย จะได้ลองชิมดู มันก็ปลานิลดีๆเองเนาะมันแข็งแรงกับปลานิลอีก
น้ำถังฝาถังเขาเราหาร
เออ เห็นไหมปลามันแรกดูดิ มันไม่ใช่ไซส์ที่เราดึงขึ้นเมื่อกี้ดึงเมื่อกี้เนี่ยนู่น
อุ้ย มีเด็ก
เนี่ยปลาไซส์มันแรกอะ
กำหัวไหมนั่น
เออน่าคนละฝูงอะ เนี่ยดูดิ ปลามันแรกตัวใหญ่ชิบหายอะ ทำจริงครับเรามาตกปลาครับเราไม่ได้มาเที่ยว ตกจริง เก็บจริง
แล่จริง
และจริง
ตกจริงเจ็บจริงแล่สด
ตกต้นไม้ด้วยนะประเด็นนะ
โอ้ยตกแพ้ก็ตกคนแรก นี่ดูตัวนี้โอ้โห เนี่ย ปลาเมื่อวานปลาวันนี้ฮะดูดิ
ใช่ตัวเมื่อวานใหญ่กว่า
มันไซส์ดูดิ
ดูตัวเมื่อวาน
<laughs> เราว่าจินตนาการไม่ผิดหรอก
ที่ตั้งเวท
นี่ดู โอ้โห ใหญ่จริง โคตรปลานิลนะไม่ธรรมดา โอ้ยเสียดายไส้ไว้ไปแก้มเราขาวอยู่บ้านเรานี่
จังหวะนี้ก็ไม่น้อยนะทุกเรื่องเลย
เออ
ยังครับ
เออแค่ เนี่ย
อันนี้อันนี้มันไม่มีที่แช่ที่ได้อยู่
แค่ไอ้นี้ก็หนักแล้วเนี่ย ไม่ใช่น้อยๆเนี่ย
มันไม่ใช่ปลานิลมันไม่เน่าแบบนี้
เออ
มันได้ไส้
ไหนเราจะกินไปกี่ตัวปลานิล
เพียเยอะมันปลานิล
กินไปห้าตัวหกตัว
เอาอะไรใส่แล้ววันนี้
กระมังใหญ่
เนาะ
เนี่ย
เออใส่กระมังไว้ก่อนเผื่อเผื่อไตเขาอาจจะอยากได้ลูก
ใส่กระมังนี้ล้างใส่กระมังนี้แล้วก็ค่อยไปเรียงไว้รอไต่ข้างบน แล้วไต่มาค่อยเรียงใส่กระมังไว้เออ
เออ เผื่ออยาก
ปลาดูเข้าเต็มหมายเขาแน่ทีนี้
เออ ใส่ปลานี่แหละ เดี๋ยวปลาโดเข้าอ่ะ <laughs> คนมาที่หลัง
มันเลือดไง
ล้างดีไหมพูดไอ้ดำๆออกไหม
ถ้าล้างดีไปมันก็ง่ายเราตอนเราทำกิน
เอ้ามาทำไรคุณแพะ
ตอนทำกินเราก็ต้องล้างอยู่แล้ว
ตัวมันแข็งไงล้างยาก
กดกดกดเยอะจริงๆวันแรกอุปสรรคเยอะไปนิดนึงถ้าวันแรกเก็บได้หมดนะโอ้ย ไม่อยากจินตนาการ
ว่าจะเมาขนาดไหน
อืม อยู่อยู่อยู่เขื่อนศรี คุณคณิตอยู่เขื่อนศรี
เขื่อนศรีสิรินธร
เดี๋ยวลองลองหยิบมาถ่ายรูปสักตัวเป็นตัว
โต๊ะกระสอบนี่คือกระสอบเราใช่ไหม
กระสอบเรา
จะได้เก็บ
สองโลไม่ได้อยู่อย่างเงี้ยน่าจะสองบวก ดูหนักตึง
เอาขี้ออกแล้วเหลือไม่ถึงสอง
อู้
ถ้าทำขี้ไปก็ถึงห้องถึงอะไรก็ง่าย
อืม
ไม่ทำไปแล้วพอบอได้ใช่ไหม
ใช่ เน่าแน่ๆเลย ถ้าเราไม่ได้ปลุกน้ำแข็งไม่ได้พลิกด้านมันนะ
โอ้แต่ใจเสียดายขี้มันไง
ใช่น้ำแข็งจริงต้องกลับทุกสามวันถึงอยู่นาน
ใครเลี้ยงมงเลี้ยงหมอนเนี่ยเลี้ยงหมอนคือไม่มีของเราเกี่ยวอยู่ในนี้เนาะ
ปลาเราสดทุกตัวเพราะตัวที่ไม่สดเรากินหมดแล้ว
เออ ตัวตัวที่เรา ที่ว่าไม่สดเราก็กินมาแล้วดูดูเทียบกับกะละมังนะ เราไม่อยากโฆษณาว่าปลาเล็กหรือปลาใหญ่หรอก ดูกะละมังก็รู้กะละมังตัวนี้น่าจะไม่ใช่ไซส์ที่เราซักผ้ากันนะ
กระมังน้ำควาย
เออกะละมังที่
ไปรองน้ำให้ควาย
อืม ใหญ่จริง เออ <laughs> ไอตัวอะไรเนี่ย
ใครมาเล่นลัปปาล่านี่เกาะกระเป๋านี่ จะติดใจเนาะ
โอ้ย ฝีมือพวกเราก็มีส่วนอยู่ หมายดี ฝีมือพอได้
ส่วนใหญ่เป็นปลาฟุก
เออส่วนมากแกฟุกอ่ะ โอ้ยจะทำเป็นเล่นไป
เอาจุ่มมาน้ำไหมกระเป๋าเบ็ดเนี่ย
ไม่ทำอะไรกินวะเนี่ย
มีปลากระทอดหมูกินสิพี่
เออเราไปซื้อเนื้อหมูกินดีกว่าตอนเย็น ใช่ไหม
มีปลาใหญ่ขนาดนี้ก็ต้องนึ่งสิครับ
ขายปลานิลซื้อปลาสลิดเน่ามากิน
เออเราขายปลานิลซื้อปลาสลิดเน่าเหมือนแมทที่ไปไอ สุพรรณดีกว่า
เราจะด่า
<laughs>
ซื้อกินเองก็ได้สวัสดี
เอามีคนตดด้วย <laughs> ปลาตดแตกเว้ย
อยู่ท่ามกลางธรรมชาติดูข้างหลัง
เก็บของขวัญเข้าไป
เนี่ยไอไอทีมงานอะไรอึดๆทนๆเนี่ย โอ้วันหลังเลิกใส่แล้วเสื้ออย่างเงี้ย
เมาทนหรือว่าอืดทน
เมาทน อึดทน อืดทน ให้ให้เอาเสื้อให้ไกลอันหนึ่งไง
มันไม่น่าเงียบเร็วขนาดนี้นะวันนี้
ไม่เมื่อวานมันก็เงียบพอสี่โมงปุ๊บมันก็เงียบเลยแหละ
เออพอพอเริ่มเริ่ม เดี๋ยวจะกดอีก แต่แพเล็กไปนิดนึง ไม่เหมาะกับสายลุยเท่าไหร่
ไต่มาถึงไต่ร้องไห้เลย พากันทำปลา ปลาโดเข้าเต็มหมายกูแน่
แพ แพไม่สวยแต่ว่าโอ้ปลามีไซส์อ่ะ น่าจะพอแล้วละวันนี้ลึกตกแล้ว ขี้เกียจปั้นเหยื่อแล้ว
เต็มกะละมัง
ไม่รู้เอาไปไว้ไหนอะปลานะ โอ้โห เนี่ยกะละมังเนี้ยยกไม่ดีอะแตกนะกะละมังเอง
น่าจะห้าสิบโลอ่ะ ใช่หกสิบแล้วนี่
ไม่ถึงหรอก ปลาแค่ยี่สิบห้าตัว
ยิ้มห้า
ก็ตัวละสองโลก็ห้าสิบอ่ะ
ก็มันไม่ถึงสองโลทั้งหมดไงพี่
ไม่ไม่รวมมาตะกลับเหรอ
แล้วบางตัวมันก็เลยเกินนะ
ว่ามันเกินสองโลแค่สองสามตัวเอง
แล้วหมอตะกลับอีกนะตัวเติมเต็มให้มันเต็มสองโลอ่ะ
เออ เอาสัมภาษณ์ไอ้นักประดาน้ำมือหนึ่งของประเทศ คิดว่ากี่กิโลเนี่ย
สามโลครับ
อ๋อทั้งหมดนี้สามกิโล
สองตัวครับ
วิเคราะห์เนี่ย
เคี้ยมันแกะเอาเนี่ย พวกไส้พวก
เสียดายไส้มันนะ
ไข่ จะแกะเก็บกิน
เนี่ยครับสภาพหมาย หมายไม่ดีครับแต่นี่เนี่ยไอไอ ไอใส่คนใส่เสื้ออย่างเงี้ยก็ทำผลงานดีมาก
เป็นกับเสื้อ
เออเป็นกับเสื้อ
เสื้อหมาน
ใครคนคนออกแบบก็ไม่รู้คู่นิกมายังคู่นิกมาดูยัง คนออกแบบอะ
เก็บของเก็บของเก็บของ
โอเคนะจบคลิปแค่นี้ก่อน